สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้าช่วงล้านนาพาชิมนะเจ้าก็อยู่กับน้องตายเจ้า น้องตายจะพาท่านผู้ชมนะเจ้าไปชิมอาหารแซ่บๆนะเจ้า ที่ท่านผู้ชมทุกคนก็ต้องเคยกินนะเจ้า แล้วก็เป็นอาหารหลักๆที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้าคิดถึงเป็นอันดับแรกนะเจ้า วันนี้น้องตายก็พาท่านผู้ชมมาที่ร้านส้มตำแซ่บเวอร์เจ้า อาหารจะล้ำซ้ำโมไดนะเจ้า ตัวน้องตายเข้าไปทางในเลยเจ้า
Baby, dive with me and feel the waves, feel the waves. Whoa, baby, come with me.
เจ้าตอนนี้นะเจ้าน้องตายก็ได้อยู่กับพี่แมวนะเจ้าเจ้าของร้านเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้นะเจ้าน้องตายก็อยากให้พี่แมวนะเจ้าได้เล่าถึงประวัติของร้านนี้นะเจ้าว่าเป็นมาอย่างใดเนาะแล้วก็มีกี่สาขาเนี่ยเจ้า
พี่แมวมาเปิดร้านชื่อตำแซบเว่อร์นะเจ้า ที่นี่เป็นสาขาที่สองนะคะ สาขาที่หนึ่งนี่อยู่ที่หลังมหาลัยแม่โจ้นะคะอ่าที่ตรงข้ามกับธุดงคสถานล้านนาเจ้า และสาขาที่สองที่โครงการศรีชัยยันนะคะ หน้ากองบินสี่หนึ่งเจ้า แล้วก็ที่นี่พี่แมวกำลังเปิดได้เกือบสองเดือนนะเจ้า โดยมากเขาจะเน้นอาหารอีสานสไตล์ฟิวชั่นนะคะ ที่ไอโนตเปิ้นเดียวแปดที่อู้ถึงพี่แมว แล้วก็พี่แมวก็ไปอยู่กรุงเทพได้เกือบสามปี แล้วพอดีวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเปิดร้านตำแซ่บเว่อร์ฮื้อหมู่ปี้ๆน้องๆชาวเชียงใหม่อ่าได้จิมนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปถึงกรุงเทพแล้วค่ะ พี่แมวปิ๊กมาอยู่บ้านเฮาแล้วอะเจ้า
เจ้าแล้วก็ตายก็อยากจะให้พี่แมวนะเจ้าแนะนำอาหารแต่ละอย่างที่อยู่บนโต๊ะนะเจ้า
ได้ค่ะ เอาตำส้มก่อนแล้วกันนะเจ้า
เจ้า
อันนี้เป็นฮ้องว่าตำมะโอน้ำปูนะเจ้า
อ๋อ
อ่า ซึ่งก็คือมันเป็นอาหารทางเหนือของบ้านเฮาเนี่ยเจ้า ซึ่งไอ้ใจน้ำปู น้ำปูนี่นะมันมันจะย่าจากปู ปูนาเฮาเนี่ยค่ะ ซึ่งบ้านเฮาก็จะฮ้องน้ำปู ถ้าถ้ากรุงเทพก็จะฮ้องกะปิปู และต่อไปนะคะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าตำซอกกาวนะคะ
อ๋อ
ซอกกาวก็คือถ้าบ้านเฮาก็ฮ้องว่าไอ้ตำเมืองเมืองอะค่ะตำบ้านนอกบ้านนอกอะเจ้า มีหยังก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปอะเจ้า เฮาจะใส่ผักชีฝรั่ง ใส่มะม่วง ใส่หมูยอ ใส่บะแตง แล้วแต่อย่างที่เรามีในตอนนั้นอะเจ้า ต่อไปก็อาหารแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแกงเห็ดใบยะนาง
เจ้า
ซึ่ง
อืม
อ่าเมนูนี้สำหรับคนที่ฮักสุขภาพนะคะ เขาก็จะรวมเห็ดออริจิ เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า
น้องตายเคยได้ยินมาว่าถ้าเราบริโภคอ่าเห็ดอย่างน้อยสามชิ้นเนี่ยเจ้าจะเป็นการล้างพิษในร่างกาย
เจ้า
เมนูนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ชมที่รักสุขภาพด้วยเจ้า
เจ้า อันแล้วต่อไปนะคะ
เจ้า
ต้มแซ่บเอ็นแก้ว คือตังร้านเราบ่ได้ว่าจะมีต้มแซ่บเอ็นแก้วอย่างเดียวนะคะเรายังมีต้มแซ่บหมูเด้งคอลลาเจน ต้มแซ่บคากิ ต้มแซ่บเนื้อตุ๋น แต่ที่ร้านเราจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเวลาเขากินเนี่ยเจ้าเขาก็จะเอาคอลลาเจน คอลลาเจนนี่ก็คือยิ่งสดยิ่งสาว จะมีส่วนผสมของมันจะทำจากปลาใต้ท้องทะเลลึกอะค่ะ อ่า แล้วถ้าเรากินตลอดเนี่ยมันก็จะให้หน้าเราใสผิวพรรณเต่งตึงขึ้นมา
เหมือนพี่แมวนะเจ้า
เจ้าแต่ต้องกินทุกวันนะคะเราเวลาเรากินเขาก็เขาก็เทลงไปค่ะอันนี้วุ้นแต่คอลลาเจนเขาจะผสมในรูปของวุ้นนะคะทำออกมาในรูปของวุ้นเวลากินเขาก็เอาเทคอลลาเจนทั้งหมดลงไปแต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอย่างนะคะเดี๋ยวมันก็จะละลายอะค่ะลูกมันก็จะละลายไปกับน้ำแกงอะเจ้าเนี่ยถ้าน้องต่ายซดหนึ่งวันน้องต่ายก็ยิ่งซดยิ่งสาวสำหรับผู้ชายก็ยิ่งซดยิ่งหล่ออะเจ้าต่อไป
เจ้า อ๋อเจ้า เจ้า
อันนี้ก็คือเมนูหมูแดดนะคะหมูแดดของเขาจะกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็เขาจะมีไอ้น้ำจิ้มแจ่วซึ่งเป็นสูตรของเรานะคะซึ่งจะเข้มข้นมากค่ะหมูแดดนี้จะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็
เจ้า
แหมอย่างก็คือเมนูเพื่อสุขภาพของร่างกายอันนี้ก็คือ
อะหยังกะเจ้า
อ่าเมนูเห็ดชุบแป้งทอด
น่ากินขนาด
ค่ะ ค่ะเหมาะสำหรับอ่าเปิ้นที่กินพวกชีวจิตอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อมีเห็ดกี่ชนิดอะเจ้า
มีอยู่สี่มั้งคะมีเห็ดหูหนูเห็ดออริจิเห็ดเข็มทองเห็ดนางฟ้าเจ้าหรือว่าเมนูเนี้ยเราจะเอาไปไปทำส้มตำก็ได้ข้างใต้
ที่เอาพ่อง อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ตั้งร้านเราจะทำเอ่อเวลาทั้งตั้งแต่กินน้ำแล้วก็เราจะมีน้ำสมุนไพรนะคะเพื่อสุขภาพของละของน้องต่ายนี่ก็จะเป็นน้ำมะตูมนะเจ้าน้ำมะตูมแล้วของพี่แมวก็จะเป็นน้ำใบเตยค่ะน้ำอ่าใบเตยนี่เราจะใส่คอลลาเจนเข้าไปก็ได้ค่ะค่ะก็คือน้ำใบเตยคอลลาเจนนะเจ้า
อ๋อเจ้า เจ้า อันนี้เจ้า อ๋อ อืม ทางร้านก็ใส่คอลลาเจนลงไปหรือว่าแล้วแต่
อ่าแล้วแต่ลูกค้าขอบางทีเขาจะบอกว่าน้ำใบเตยคอลลาเจน
อ๋อเจ้า หลังจากที่เราได้ชิมอาหารแซ่บๆกันไปแล้วนะเจ้า ตอนนี้เราก็มากินของหวานนะเจ้า หน้าตาน่ารับประทานขนาดเลยเจ้า ก็อยากให้พี่แมวนะเจ้าแนะนำว่ามีชื่อว่าหยังแล้วก็มีส่วนผสมของเจ้า
อ๋อ อันนี้เป็นฮ้องว่าปังนมเย็นนะเจ้าอ่าก็มีส่วนผสมของ นมนะคะนมข้นแล้วก็อ่าน้ำแดงนะคะแล้วก็เราก็เติมแต่งด้วยวุ้นมะพร้าวอะค่ะ ซึ่งมีสองสีนะเจ้ามีสีแดงกับสีเขียวแล้วก็แต่งหน้าด้วยเชอร์รี่อะเจ้า
เจ้าหลังจากที่พี่แมวนะเจ้าได้อธิบายถึงประวัติความเป็นมาของร้านนะเจ้าแล้วก็อาหารชนิดต่างๆว่าเป็นอย่างไรนะเจ้าตอนนี้ตายก็อดอดบ่ไหวละก็ขอชิมอาหารด้วยตัวของตายเองนะเจ้า
Dropping the beat right now. Boom, boom, boom. Your body, boom, boom, boom. It's not a D J. Dropping the beat right now. Your body, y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 our body. I cannot lie, I will do you tonight. I'll give you some drink and then we will sing.
ก็อยากให้พี่แมวบอกทางมาเพื่อท่านผู้ชมอยาก จะมาชิมอาหารที่ร้านนี่เจ้า
อ๋อได้เจ้า เอาสาขาที่หนึ่งก่อนนะเจ้า สาขาที่หนึ่งนี้เราต้องผ่านมหาลัยแม่โจ้ค่ะ อยู่ด้านหลังมอแม่โจ้ค่ะอ่าตรงข้ามกับธุดงคสถานล้านนานะคะ ชื่อร้านตำแซบเวอร์ และสาขาสองเนี่ย ถ้าเราเห็นกาต้นพยอมเราก็ที่เราจะเข้ากล่องบินสี่หนึ่งอะค่ะ เราจะลัดสนามบินไปตังแอร์พอร์ตอะค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ เข้ามาสักสามสิบเมตรนะคะอ่าร้านที่หนึ่งเนี่ยเปิดสิบโมงนะคะถึงสองทุ่ม ร้านสาขาสองเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มกู้วันนะเจ้า แล้วก็ถ้าใครบ่ฮู้ตางก็โทรหาพี่แมวได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง และแหมเบอร์นะเจ้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ แล้วปะกันนะเจ้า